Good morning วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนนะว่าจะไปเบลเยียมว่าจะไปแถวๆนี่แหละพี่น้องก็จะไปแบบเดินซื้อของซันเดย์พี่น้องจ๋าตอนนี้อัน แม่ครัวเบียร์กำลังที่ทำกับเขาอู้เสบียงเสบียง เสบียงเสบียงอุ้ย นี่ค่ะ ขาดไม่ได้เลย coffee แม่โอชินฝาก แอดมินมาใช่ไหมคะ แอดมินมาบอกหนูช้ามากแล้วทีเนี้ย อีกอย่างหนึ่งกระเป๋ามันกัดหลาย แม่หนูสิส่งมาให้ที่หลังเด้อของแม่เด้อหนูจะแต่ว่าหนูจะเอาไปให้อยู่ แจ็คฮอสองฮอนี่ล่ะ กาแฟพราวนะคะพราว Coffee ตัวนี้คือซอย คุมหิวแล้วก็ซอยดักจับไขมันในระหว่างวันแล้วก็ช่วยระบายดีมาก คือจะเข้ามาเมืองนอกกันสิ พี่น้องบางเทื่ออุ้ยหิวก็กินโลดล่ะ เออ เพราะว่าอย่างตี บางเทื่ออันเพิ่นหนึ่งเขามาจังสิ พวกกินบ่ได้เด้เพราะว่าหิว บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดจำแจวบอกมาสิอุ้ยกินเลยค่ะ เออแต่อยู่บ้านเฮายังควบคุมได้ได้ว่าแบบ อุ้ยเวลานี้เวลานี้เราจะไม่กินนะสิแม่นบ่ แต่ว่าอยู่นี่ก็คือกินอย่างเดียวค่ะจักอย่างแน่ เพราะฉะนั้นกาแฟนี่ก็ต้องพกมานำพราว Coffee นะคะ เป็นกาแฟที่ควบคุมหุ่นได้ดีมาก ดักจับไขมันในระหว่างวันแล้วก็ช่วยระบายท้องได้ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำให้อิ่มนาน คุมหิวอิ่มนาน ที่สำคัญที่ในห้องกินหน่อยๆลงทำให้เรารู้สึกว่า พอเรากินไปสักพักนึงเราจะสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเรากินข้าวไม่หมด ปกติเราเคยกินหมดจานนี้หมดถ้วยนี้แต่ว่ามันกินไม่หมด ตัวนี้เลยค่ะ ควบคุมได้ดีเลยห่อละ290 บาท ห่อละ290 บาท ใครเห็นคลิปนี้นะคะ290 บาทส่งฟรีไปเลย และก็3ห่อ630 บาท ปกติแล้ว3ห่อ870 แต่วันนี้3ห่อ630 บาท พิมพ์สนใจได้เลย เอาไปตุนไว้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ห่อเดียวใครอยากลอง อุ๊ย ไม่เคยกินเอาไปลองก่อนดีกว่า 290 1ห่อส่งฟรีไปเลยแบบโอน มีระบบเก็บปลายทางปลายทางก็จะบวกเพิ่มนะคะ ตอนนี้เอามายุโรปน่ะ เขาอยากได้หลายแห้ง ถ้าผู้ใดอยากเป็นตัวแทนอยู่โซนนี้ก็ได้ มาดามไกลว่าจะเอามาขายอยู่เอามาเป็นตัวแทนแล้วกันเมื่อนั้นอยู่ปารีส ปารีสก็พี่เมย์ก็อยากได้ บ่ยากพี่น้องค่ะใครอยากเป็นตัวแทนอยู่เมืองนอกก็ได้คือกันนะคะ หอมมาก พิมพ์สนใจได้เลยค่ะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ครับผม วันนี้ครับเราจะลองไปกินสเต็กของอัมสเตอร์ดัมสักหน่อยนะครับว่าจะเป็นรสชาติยังไงบ้างตอนนี้ถึงร้านแล้ว เราก็สั่งมาเลย4จาน พร้อมกับน้ำดื่มด้วย ทุกคนว่า 4,000 กว่าบาทที่เราหมดไปเนี่ย แพงหรือว่าถูกแค่ถูกหรือว่าแพงครับ มีทั้ง 4 จานเลยนะครับ พร้อมกับน้ำดื่มที่เราสั่งด้วย 4,000 กว่าบาททุกคนว่าแพงไหม ไหนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับ รสชาติเป็นไง อร่อยสิครับผม ลองตอบมาครับ
นาริตาจะเล่นกับใครคะ
อยากเล่นกับหมักผ้า
ใครเป็นบักพร้าว
นุ่งคม
หรอ ทำไมเรียกบักพร้าวเหรอคะ
เรียกพี่ไก่ป่าเรียก
โอเคค่ะ อยากเล่นกับบักพร้าววะซาน
มีมือด้วย
ทำอะไรกันคะ เกียวทำอะไรลูก ทำอะไร
รอไหมอ่ะ ผมแบบรอแต่ไม่ตา เอาที่ยังมาควันเลยที่เอามาที่ผมมี ใส่ได้ย้อนเหรอ ใส่ได้ย้อนเหรอได้ไหน รอไหม
ตลกอ่ะ
รอไหม
ยัง ตลกเหมือนเดิมอ่ะ
พี่ไป
ดูก่อนนะไว้เหมือนผู้หญิงอ่ะ เหมือนหนูเลยอ่ะ
เหมือนผู้หญิงเหรอ
เอ้ยเหมือนแม่พายอ่ะใช่เลยอ่ะ
ยีให้มันหล่อๆเหมือนผู้ชายแต่
ปึ้ง ปึ้ง
นี่อะไรแต่
เหมือนเบบีเลยอ่ะ
เหมือนเบบี
มีกระจกไหมเนี่ย ไม่เอากระจกก่อน กระจก ตรงไหน
วีผมไม่รู้นะ
คนจับ จับดูหน้าตัวเอง
นี่มัน
จับดูหน้าตัวเอง
โอ้หล่อว่าเห็นเกลียวด้วย เห็นเกลียวเห็นเกลียวด้วย
ยังไม่เท่ลุง
ยังไม่เท่ก็หวีอีกที่ไหน
อีลุงเอาให้มันเห็นหน้า หน้าเห็นหน้า เชียร์นี่ตลกนะ
หล่อหรือยังเกียวหล่อหรือยัง
จับไม่รอ
เขายังไม่หล่อเหรอ
ยังไม่หล่อดิลง
ดูดิ อีลุงดูดิ
โอ้หล่อหล่อหล่อ
ตรงนี้หล่อมาก
บุตรไง เป็นตาดีเนาะ
ให้อาหารปลากันค่ะ
หลานจะเป็นพาหลาน
มากหลายเป็นมากหลาย ชอบมากเด็กๆชอบมากมุมนี้ โอ้ยเยอะจัง โอ้ปลาเยอะมาก
เกี่ยว ปลาอิ่มแล้วมั้งเกี่ยว
เกียวชอบไหมครับ สนุกไหมสนุกไหมครับ
สนุก
ให้ปลาให้ปลาอยู่ให้ปลาอยู่ โอ้
โอ้เมื่อไหร่มันจะหมดนะ พี่กายเมื่อไหร่มันจะหมด
ปลานี่
ได้ยัง
เขย่าระวังระวังโดนน้อง
ครับ
นี่เรียนตาใช่ไหม
ป้อนป้อนลูกป้อนเร็ว ใส่ปากปลาเลยใส่
ใส่ปากปลาเลย
ให้มันดูดเอาก่อน
ให้ดูดเลย
ให้มันดูดเอาเหรอ
จับหลานดีๆนะ
ตัวใหญ่ก็มี
อุ้ยไอตัวใหญ่ ไอใหญ่มันอยู่กินมันมีที่ตักมันจะเอาว่า ขอเล่นทำไปทำไปเกิดจังเมื่อไรแต่เวลาพยามันนอนเห็นคนไทยจะเพจะพบเราเราพี่เอาน้ำมาแทงหัวใจ
เอาลองต่อ หัวใจเซบี
ลาไปด้วยเลิกอากาศดี ลาไปด้วยค่ะ
กัด ต้องวิ่ง
ไม่ ไม่เล่น
เอ้า ให้ซอมบี้ไหมล่ะ
ไม่
เมาเลย โอ้โห ค่ะ ไปต่อค่ะ เขาวงกตนะคะ ในที่สุดเราก็ออกมาได้แล้วค่ะทุกคน
นี่ถ่ายรูปตรงนี้
ไปต่อเลยค่ะ
พี่อ๋อ
ลิตากลัวเหรอลูก อุ้ย อุ้ย
เป็นตัวจริงใช่ไหม เป็นตัวจริงใช่ไหมครับ เออก็เป็นของจริงด้วย
โตเกียวไม่กลัวเหรอลูก กลัวไหม เอามาเก่งแท้